รู้ไหมว่าน้ำในโลกเนี่ยนะครับ3 ต่อ 1 พื้นที่ดินเนี่ยนะครับมีแค่1ส่วนนอกนั้นอีก3ส่วนเป็นน้ำมันมีอะไรมากมายเลยครับลึกลับนะครับ ที่เรายังไม่เจอนะครับแล้วก็ทรัพยากรมากมายนะครับ ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมืองใต้น้ำที่ค้นพบนะครับที่อินเดีย นะครับ ชื่อว่า แคมเบนะครับ แคมเบนะครับ ประมาณ 7,500 ปีนะครับหรืออาจจะเกินนั้นนะครับ 7,500 ปีหรือ 9,500 ปีโดยประมาณนะอยู่ประมาณ 7,500 ปี โอ้โห 7,500 ปีนะ เขาเรียกว่าไกลเกินย้อนไปที่แบบไม่มีประวัตินะครับ แต่ทำไมเขาถึงเจอล่ะนะครับเขาไปเจอโดยบังเอิญนะครับ เป็นเมืองที่อยู่ใต้น้ำนะครับประมาณ40 เมตรในประเทศอินเดียนะครับ 7,500 ปีเนี่ย นะครับ ก็ เขาเรียกว่า ได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับทางวิทยาศาสตร์การค้นพบดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่พบชุมชนใต้น้ำโบราณที่ลึก 40 เมตรโดยบังเอิญนะนอกชายฝั่งตะวันตกของอินเดียซึ่งค้นพบโดยสถาบันเทคโนโลยีมหาสมุทรแห่งชาตินะครับ ในระหว่างการประเมินระดับมลพิษทางน้ำตามปกติการถ่ายภาพอะคูสติกเผยให้เห็นการก่อตัวทางเรขาคณิตที่ชัดเจน กระจายไม่สม่ำเสมอตลอดระยะทาง 9 กิโลเมตรคล้ายกับลักษณะที่รู้จักของอารยธรรมฮารัปปาเมื่อ 2,500 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งจนปัจจุบันถือเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของ อนุทวีปอินเดียโครงสร้างหนึ่งมีขนาดเท่ากับสระว่ายน้ำโอลิมปิก มีขั้นบันไดลึกหลายขั้นที่ดูคล้ายกับอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ ของโมเฮนโจดาโร ชานชาลารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกแห่งมีความยาว 200 เมตรและกว้าง 45 เมตรซึ่งใหญ่เท่ากับอะโครโพลิส ในฮารัปปา ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับอะโครโพลิสนะครับแต่ก็คือเขามีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่อยู่นะ ซึ่งพบโดยบังเอิญและ 7,500 ปีก่อนนะครับ 7,500 ปีถึง 9,500 ปีเพื่อนๆคิดดู ถ้าเราย้อนแล้วพอจดบันทึกได้น่ะ เราก็แค่ 1,000 ปี 2,000 ปีโดยประมาณนะ แต่ถ้าเกินนั้นน่ะ เราไม่มีบันทึกอะไรเลยนะครับโลกเราเนี่ยไม่มีแม้แต่อินเดียเองก็ไม่มี มันมีสิ่งก่อสร้างอารยธรรมอะไรมากมายเลยครับเป็นหมื่นปีก็มีแล้วทำไมเขารู้ไม่ต้องพูดถึงครับนักวิทยาศาสตร์มีทุกแขนงนะครับเขาระดับประเทศระดับโลกเนี่ยเขาไปดูไม่ว่าจะเป็นรังสีกัมมันตรังสีคาร์บอนต่างๆเขาเช็คและเขารู้ว่ามีอายุเท่าไหร่ นะครับสิ่งก่อสร้างก้อนหินต่างๆเนี่ยเขาสามารถรู้ได้เลยนะว่ามีอายุเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ย เราไม่ได้มโนกันเองนะครับแต่ผมจะบอกแค่ว่าโอ้โห 7,000 กว่าปีอ่ะเขาก็สร้าง เขาก็สร้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรปราสาทเหมือนอียิปต์นะครับนะเหมือนพีระมิดแบบนี้นะครับคือถ้าติดตามช่องผมผมก็จะเอาเรื่องแบบข้อมูลที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้มันเป็นการเปิดโลกกว้างนะครับเนี่ยที่อินเดียอย่างที่บอกเห็นไหม 7,500 ปีเจอโดยบังเอิญนะครับ เขาพิสูจน์ได้อยู่แล้วนะครับว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยเขารู้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาจะไม่รู้คือสร้างได้ยังไงใช้อะไรสร้างนะสร้างเพื่ออะไรเนี่ยสิ่งที่เขาจะไม่รู้กันง่ายๆนอกจากว่า สิ่งก่อสร้างนั้นอ่ะ มันไม่ได้ยาวไกลมากแต่อันนี้มันยาวจริงนะครับต้องยอมรับว่ายาวจริงเป็นพันๆปีมนุษย์ก่อไฟเป็นหรือยังตอนนั้นน่ะ แต่จะบอกให้อย่างนี้นะครับว่า มันอาจจะเกิดการดับของโลกนี้หลายครั้ง และให้ระวังด้วยนะครับมันอาจจะเกิดการดับในยุคเราเมื่อไหร่ก็ได้อย่าคิดเป็นเล่นไปนะ มันอาจจะเกิดการเกิดดับเกิดดับเพราะว่าเทคโนโลยีล้ำสมัยมากอากาศเป็นพิษหรืออะไรก็แล้วแต่โลกมีการเปลี่ยนแปลงถึงอากาศไม่เป็นพิษมันก็เปลี่ยนแปลงได้ครับเพราะโลกอ่ะก็คือธรรมชาตินะครับมีการเขาเรียกน้ำขึ้นน้ำลงแผ่นดินถล่มแผ่นเขาเรียกว่าอย่างตอนเนี้ยความรู้เราอ่ะมันก็มีแค่นี้แหละอย่างเช่นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้วงแหวนอะไรนะวงแหวนแห่งไฟอ่ะใช่ไหม วงแหวนแห่งไฟที่อยู่รอบโลกอ่ะ ใช้คำว่าอะไร ก็คือจะเป็นแบบเป็นเส้นที่มันเชื่อมกันหมดเป็นภูเขาไฟระเบิดอ่ะ นั่นแหละก็คือมันมียุคนึงก็เป็นระเบิดตลอดนั่นแหละไอ้พวกนี้มันเกิดการขยับตัวของแมกมาที่อยู่ใต้โลกมันก็มีการขยับตัวของแผ่นเปลือกโลกน้ำทะเลมาทับแผ่นดินแผ่นดินกลายเป็นน้ำทะเลมันเกิดขึ้นได้แต่ผมจะบอกก็คืออย่างนี้ครับมันมีอารยธรรมโบราณมากมายเลยครับที่เหมือนจะล้ำสมัยกว่าเราด้วยซ้ำที่สร้างมาเป็นพันๆปีเป็นหมื่นปีนะครับถ้าย้อนคลิปผมได้นะมันมีเป็นหมื่นปีก็มีนะครับที่ประเทศใด ถ้าผมพูดไม่ผิดจำไม่ผิดคืออินโดนีเซียเป็นหมื่นหมื่นปีชนิดที่แบบมนุษย์ไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่ายุคนั้นน่ะเฮ้ยเขาสร้างได้ยังไงนะครับมีเป็นแบบเป็นภูเขาทั้งลูกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ภูเขาอ่ะเป็นเมืองครับเป็นพีระมิดอยู่ข้างล่างนะครับ อ่ะ ถ้าอยาก รู้ก็ติดตามกันนะครับกดติดตามกันนะวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังในเรื่องของที่เจอค้นพบ ใต้น้ำเมืองใต้น้ำที่อินเดียนะครับประมาณ 7,500 ปีก่อน 7,500 ปีก่อนนะนานมากเลยนะครับก็เล่าสนุกๆนะครับนะเล่าแบบหาเรื่องมาคุยนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับนะ แต่นี่คือข้อมูลจริงและเป็นของจริงที่มีอยู่จริงด้วยนะครับ